สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายรัติมัดหมี่พาน้องไข่มุกมาเที่ยวสวนสัตว์ขวนเขาสวนกวางมื้อนี้ขอนจังหวัดขอนแก่น พาน้องไข่มุกขี่รถไปเที่ยว ฮะ <laughs> เออเออสิไปแล้ว
นี่น่ะคือหัวเพิ่นสิไปแค่นี้เด้อ
เด้อตอนนี้
แม่
ก่อนอื่นนะครับผมยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับผมเข้าสู่สวนสัตว์ขอนแก่นนะครับในนามอำเภอเขาสวนกวาง สวนสัตว์ขอนแก่นเรามีเนื้อที่อยู่ที่ สามพันสามร้อยสามสิบแปด ไร่นะครับ จะแบ่งออกเป็นสามโซนนะครับผมโซนศูนย์วิจัยโซนการศึกษาแล้วก็โซนในการชมสัตว์นะครับ ในโซนในการชมสัตว์ของเราวันนี้ก็ประมาณห้าร้อยกว่าไร่นะครับ ทีนี้ทางด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นสุนัขจิ้งจอกนะครับจะนอนอยู่บนก้อนหินตรงนี้เห็นไหมครับตัวเล็ก อ่าแถวภาคอีสานบ้านเราเขาเรียกว่าหมาจอกนะลุงนะ พวกนี้ใช้เวลานอนต่อวันก็ประมาณ สิบแปดถึงสิบเก้า ชั่วโมงเลยนะครับออกล่าตอนกลางคืนตอนกลางวันก็จะนอน ส่วนทางด้านขวามือนะครับผมตัวสีดำอยู่ในบ้านหลังเล็กๆตรงนู้นจะเป็นหมีขอนะครับ
โอ้ยแม่ค่ะ
อ่ามันอยู่ไกล
คุณแม่เฮียนหลังหน่อยๆหนู
มันอยู่ไกลเกินเนาะ อ่านี่แค่ออเดิร์ฟออเดิร์ฟครับผมออเดิร์ฟเฉยๆนะซ้ายมือตัวนี้จะเป็นทานุกิสัตว์เลี้ยงนำโชคญี่ปุ่นในหนังการ์ตูนเรื่องโดเรมอนนะครับตัวนี้จะชอบนอนในพงไม้เดี๋ยวผมดูก่อน โอ้ย
ต้องไว้
ผู้ใดสิเลียวเห็นเนาะครับเนาะเขาอยู่ในวัดเลย อ่าไม่เป็นไรเอาซ้ายมือดีกว่าตัวเล็กนี่นกฟลามิงโก้นกแห่งความรัก
น้องฟองมิโก้เย้
อ่าจะเป็นนกแห่งความรักนะครับตัวสีส้มอมชมพูตัวนี้จะเป็นนกฟลามิงโก้คาริเบียนตัวสีขาวก็จะเป็นนกฟลามิงโก้ใหญ่ จะเป็นนกแห่งความรักนะครับ ที่เขาทำกระจกไว้ก็เพราะว่าสัตว์พวกนี้ชอบอยู่ในพวกเยอะๆนะเวลาเห็นเงาตัวเองในกระจกเขาก็นึกว่าเป็นเพื่อนของเขานะครับ
อ๋อ
ขวามือครับผมเดินออกมาแล้วไฮยีน่าอ่านะครับ
นี่ยังก่อน
ไฮยีน่าครับไฮยีน่า
อ๋อ
พวกนี้เวลาออกล่าจะออกล่าเป็นฝูงนะครับมันชอบให้พวกเสือกับสิงโตในฆ่าเหยื่อให้เสร็จก่อนเลยชอบเข้าไปแย่งเอาครับพวกนี้ นี่ครับอีกตัวหนึ่งครับ อ่าสองเท้าหน้าจะยาวกว่าสองเท้าหลังนะครับพวกนี้นะ ฟันกรามนี่แข็งแรงมากสามารถเคี้ยวกระดูกได้แหลกละเอียดเลย นะครับ อ่าเดี๋ยวไฮยีน่าไฮยีน่าเอาซ้ายมือครับผมหน้าเหมือนลิงหางยาวๆลายๆนะครับ
ใช่เหรอ
ลีเมอร์หางแหวนตรงพื้นปูนก็มีนะตัวเล็ก เห็นไหมลูกมองพื้นปูนไหมมองลาดปูนไว้ไหมลูก
ไม่เห็น
<laughs>
แม่เห็นไหมแม่โอ้พูดน่ะ
โอ้ยนอนอยู่เนี่ย
จะริมขอบ
พื้นปูนไหมมองลาดปูนนะ
เออตัวน้อยๆหนึ่ง
อ่านั่นแหละครับ
เออ นอนเฮ็ดแอดแลดอยู่
สวนสัตว์ขอนแก่นเราจะมีอยู่เจ็ดสถานีนะครับ สามารถลงได้ทุกๆสถานีเลยรถขึ้นได้ทุกคันนะครับ
พอลงเบิ่งนกวะ
พ่อลงยัง
รถขึ้นได้ทุกคัน
เบิ่งนกกับใครอ่ะ
ใจใจ
นี่นี่กำลังบอกลง
สถานีที่หนึ่งก็คือสถานีหมีจะมีหมีหมาแล้วก็หมีควาย ถ้าเราลงตรงนี้เราจะได้เดินเข้าไปดูนกด้วยนะครับ เพราะว่ารถไม่จอดตรงนกนะครับ ซ้ายมือตรงนี้นะครับ ผมเขาเรียกว่านกตะกุ่ม ตัวใหญ่ครับนกตะกุ่มนะครับ
เอานก
ให้เราดูหมีหมาเสร็จแล้วก็เดินไปดูหมีควาย แล้วก็เดินเข้าไปดูนกประตูขวามือได้เลยนะป้ายเขียวนะ
ไปวะพ่อ ไป
ดูนกเสร็จแล้วก็เดินข้ามถนนไปอยู่ขวามือก็จะเป็นสถานีลิงนะครับ เข้าไปดูลิงก่อนแล้วค่อยมารอรถตรง สถานีลิงจะเป็นป้ายเขียวขาวนะพ่อนะ
ไปพ่อลูก
ไป
ไปไปลงไปดูโลกคุณบ้านนกคือ
ยางเบิ่งนก
ข้างในเป็นไร
หลายค่ะแต่ขาออกล่างอยู่พุ่น
ยาย
พาน้องไข่มุกมาเบิ่งสวนสัตว์มื้อนี้
นี่ว่าเขาบ่เลี้ยง หุ่นใกล้เตายุ่งไหมฟังทางคุณทาง
สวน สวนสัตว์ขอนแก่นเขาสวนกวาง
ห้องเขาอยู่
เราเขาล็อกกันนี่พ่อ
เขาบ่หลอก
ล็อกวะ ตรงนกเหรอ เออ
หางหยังเร็ว
มา
โอ้นกยูงหางใหญ่น้องน้อง
ไอ้
เอาไปเร็ว
ไข่มุกเข้า เข้ามาดูนกยูงเลยเลยโอ้โหสวยจังเลยนกยูงน้องไข่มุกเห็นนกยูงวะนั่นน่ะ
ก็บอกว่า เอ สาม เอเจ็ด
เออเออบังบัง
สาม นี่ตัวใหม่ล่าสุดเลยนี่
ว้าบังบังนกยูงมันพื้ใส่หลานเนี่ยคืองามคักแต่ว่า
แรมแปดความจำเครื่อง ลดให้เหลืออยู่แปดพันสองนี่
น้องไข่มุก เท่านี้ถ่ายรูปอีหลานเนี่ยทานี่เร็วๆน้องไข่มุกเว้ยอีหลาเห็นนกยูงมาโอ้โหนกยูงลำแพ
ฮะ บ่มีบ่มี บ่มี
นเห็นบ่เนี่ย
มีแต่หาพันอ่า
โอ้โหสวยจริงๆนะคะ
มีแต่ Oppo เอ
เปิ่นถ่วนตัวหนึ่งเห็นบ่โอ้หลายหลายหลายนกยูงหลายอีหลาเห็นบ่
ห้าสาม ราคาอยู่ที่หกพันเก้า เพิ่มมาอีกสี่ร้อยเอา
เออน้องไข่มุกก็ได้เห็นนกยูงแต่ว่า
เออ
โอ้โหปิ่นหน้ามาทางนี้สิ
แมน
ทำไมถึงปิ่นแต่ข้างๆมาล่ะ
บอบอ
โอ้โหนกยูงลำแพนมาดูหน้ามันสิสิโอ้โห
แรมสี่ความจำเครื่อง
โอ้โหสวยจริงๆน้องไข่มุก <laughs> นกยูงลำแพนนะคะ
ไปใกล้ๆเลยลูก
โอ้นกยูงเยอะแยะจังเลย โอ้โห น้องไข่มุกน้องไข่มุกมายืนถ่ายรูปกับนกยูงลำแพนเร็วๆมามามา
หกพันเก้าหอด
น้องไข่มุกมาดูนกยูงลำแพนนะคะ
เอ้ ยนั่น
<laughs> น้องไข่มุกย่านบ่
เออตัวงามเนาะ
ว้ายคืองามค่ะแต่น้องไข่มุกเอาไปยืนอยู่ใกล้ๆดิอีหล่าไปยืนอยู่ใกล้ๆถ่ายรูปเร็วๆ
ซบมันคือเบี้ยวอ่ะ
กลัวไหมล่ะ
ซบเบี้ยวเนาะ
เฮ้ยมันคือบ่ย่านคนว่ะ
แล้วมันก็อยู่น้ำข้นเนาะกินน้ำข้น
โอ้หงใหญ่ลอยน้ำคือหลายแต่น้องไข่มุกเห็นหงใหญ่บ่ โอ้โหมีทั้งตัวสีขาวตัวสีดำ
สายพันธุ์ไหนแน่แหละ
ห่านหรือหงเท่านี้ตัวใหญ่ค่อยหงบ่
เอามันก็เอาขากล้วยหลัง ของ
หงส์หงส์หงส์พี่น้องหงส์ มื้อนี้พาน้องไข่มุกไปเที่ยวสวนสัตว์แล้วก็สิพากันกลับบ้านเด้อพี่น้องบัดนี้เดี๋ยว นี่ยายรัตมัดหมี่ก็สิถ่ายเบิ่งส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมื้อรุ่นยายรัตก็สิหาแนวถ่ายแนวอื่นให้เบิ่งไปเรื่อยคือเก่าล่ะ
เข้าข้างนี้เลย
มื้อนี้ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะหวัดดีค่ะ
ทางนี้ไงโอ้ อ้าว อ้าว เข้าไป
กลับบ้านได้แล้วกลับบ้านได้แล้ว ดูสวนสัตว์แล้วก็กลับบ้าน